ก็ต้องเกาะกันนิดหน่อยเพราะว่าไม้มันกลมครับ อ่าฮะ เอาวันนี้เรามาถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำเครื่องดื่มสุขภาพ จากใบเหงือกปลาหมอนะครับจากชาเหงือกปลาหมอของชุมชนบ้านเสียบญวน อะไรนะอำเภอสวีครับจังหวัดชุมพร และนี่ก็เป็นศาลาประชาคม อยู่ริม ทะเลเลยนะครับเป็นอ่าว มีป่าตรงกลาง มีทางเดิน
เริ่มเลยดีไหมครับ ได้ค่ะได้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ให้
อันนี้เรามาจากกรุงเทพกัน
ใช่ครับ มาจากจังหวัดเลยครับ
อ๋อ
มีชาเข้ามา
ครับอันนี้ก็เป็นงานของพัฒนาการจังหวัดนะครับ เอ่อ ผมเป็นอาจารย์มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ก็มาช่วยงานนี้ครับชื่ออาจารย์เจริญนะครับเรียกง่ายๆแล้วก็ทีมงานผมมีน้องโก้นะครับก็เป็นลูกศิษย์ปริญญาโท ทำด้านการหมักนี่แหละครับ แต่จะเป็นหมักแอลกอฮอล์ทำเหล้า ศึกษาศึกษาการหมักของของที่ราชบุรี แต่ว่าอันนี้วันนี้เนี่ยคือเรา เราเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบมีความแตกต่างมีความแตกต่างแล้วก็ เผื่อจะมา เพิ่มมูลค่าได้ให้กับการท่องเที่ยวตรงนี้ ก็ทางทีมงานเห็นว่าชาตัวนี้ มีมีเอกลักษณ์อยู่แล้ว แล้วก็มีกลิ่นหอม ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเอออะไรที่มันเกี่ยวเกี่ยวกับชา อ่าหอม อะไรที่เกี่ยวกับชาตอนนี้มันมีเครื่องดื่มสุขภาพชนิดหนึ่งเกิดขึ้นมาใหม่ จริงๆแล้วมันไม่ มันมันในต่างประเทศมันได้รับความนิยมมา พอสมควรระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่ามันมีคุณสมบัติทางสุขภาพ ซึ่ง พิสูจน์ได้บางส่วนบางส่วนพิสูจน์ได้อย่างเช่นเรื่องของความเปรี้ยวเนี่ยมีกรด กรดทำให้เปรี้ยวเนี่ยกรดบางชนิดที่เกิดขึ้นในการหมักนี้ มันช่วยในเรื่องของป้องกันเชื้อโรคใน ในร่างกายอย่างเงี้ยทำให้ท้องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีมีฤทธิ์ของ ต้านอนุมูลอิสระคือลดความ เหี่ยวย่นแก่อะไรของเซลล์ ก็คือเหมือนกับ ทำให้ ร่างกายเรายังอยู่ได้ เซลล์ในร่างกายอ่ะมันเสียช้าลง
เดี๋ยวเผื่อเขาจะจะจะทำนะครับ
ก็คือมันมาจากชา
ก็เลย
แต่ทีนี้ของเราเนี่ยมันเป็นชาเหงือกปลาหมอ ซึ่งมันไม่ใช่ใบชาปกติใช่ไหมครับ แตกต่างกัน ไอ้เครื่องดื่มตัวนี้พื้นฐานมันมาจากใบชา แล้วก็เอามาหมัก น้ำร้อนอ่ะชงชา แล้วเติมน้ำตาล แล้วก็หมักด้วยเชื้อ เชื้อเนี่ย มันเป็นเชื้อที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วพอเกิดเชื้อธรรมชาติแล้วมันจะ สร้างความเปรี้ยว แล้วก็สร้างแอลกอฮอล์นิดหน่อย อ่า น่าสนใจแล้วใช่ไหม คือมีแอลกอฮอล์นิดๆ <laughs> แล้วก็มีความซ่า เพราะว่าตอนที่มันหมักเนี่ยมันจะปล่อย ฟองออกมา มันก็จะซ่า แล้วถ้าเราบรรจุขวดให้แน่นเนี่ย มันก็จะซ่าอยู่ในขวดเหมือนกินเป๊ปซี่ แต่มันไม่แรงขนาดนั้น มันจะแบบซ่านิดๆ แล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็ มึนนิดๆ อ่า มันก็จะได้หลายหลายแบบ แล้วถ้าแช่เย็นด้วยเนี่ย
วาย
ถ้าแช่เย็นเนี่ยมันก็จะสดชื่นด้วย
อ๋อ
มันจะดีกว่าไวน์อีก เพราะว่ามันมีรสซ่า และมันก็แอลกอฮอล์ต่ำกว่า ว่าจะกินไวน์เดี๋ยวก็จะว่าเราเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เดี๋ยวเขาจะมา เก็บภาษี
ตรวจ ค่ะ
อันเนี้ยแอลกอฮอล์มันต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขาจะเก็บภาษี อ่า แล้วเราก็ไม่ได้ไปบรรจุขวดขายแบบที่อื่น เราขายในตรงนี้มันก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ใช้ต้อนรับนักท่องเที่ยวก็ได้ ขายให้เขาดื่มเป็นขวดก็ได้
ค่ะ
และก็มีฤทธิ์สุขภาพซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาจาก ต่างประเทศมาจากใน เมืองเนี่ยเขาหลายหลายคนเริ่มรู้จัก ถ้าคนไหนไม่รู้จักเราก็อธิบายเขาได้ คอมบูชาไม่ใช่คอมบูชา เดิมนั้นทำจากชา แต่วันนี้เราจะประยุกต์โดยเอาชา เหงือกปลาหมอของเราใส่เข้าไป ครึ่งหนึ่ง ก็คือใช้ชาปกติ หนึ่งส่วน ชาเหงือกปลาหมอของเราหนึ่งส่วน ทดลองมาแล้วว่า หมักแล้วจะเกิด เชื้อที่ทำให้เป็นแบบนั้น เวลาเขาดูว่า หมักได้ สำเร็จไหม เขาจะดูว่าเกิดวุ้น วุ้นเนี่ยเป็นผลพลอยได้เราไม่ได้เอามากิน แต่มันเป็นบอกว่าเวลาเราหมักแล้วมีวุ้นลอยอยู่ที่ด้านบนเนี่ย แปลว่ามันมีการหมักที่
กี่วันนะคะ
เกิด อ่า กี่วันเจ็ดอ่า
อย่างอย่างน้อยเจ็ดวันครับ
อย่างน้อย
ยังใช้เวลานิดนึงครับ
น้อยเจ็ดวันขึ้นไป
ฮะสิบ สิบสี่วันก็ได้สองอาทิตย์
ค่ะ
นะครับ ยิ่งนานไปก็จะยิ่งเปรี้ยว
วุ้นก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ
วุ้นก็จะหนาขึ้นหนาขึ้น ก็เราก็ใช้ว่าวุ้นเนี่ยเป็นตัวบอกว่าหมักแล้ว เกิดวุ้นลอยอยู่ข้างบนเนี่ยแปลว่าหมักหมักได้
เจ็ดวัน
แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราใส่หัวเชื้อลงไปแล้ว จะเกิด สามสี่ วันก็จะมีร่องรอยของวุ้นลอยขึ้นให้เห็นแล้ว นะครับ แล้วเราก็บอก บอก ความคืบหน้าของการหมักได้อีกแบบหนึ่งก็คือ จะมีกลิ่นน้ำส้มสายชูอ่อนๆ เพราะว่าเป็นการหมักแบบเดียวกับทำน้ำส้ม แต่ว่าเราไม่เอาเปรี้ยวแบบน้ำส้ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะคิดง่ายๆ ก็คือเครื่องดื่มนี้คืออะไร เครื่องดื่มนี้คือน้ำส้มที่ยังไม่เปรี้ยวมาก และยังมีแอลกอฮอล์อยู่ เดี๋ยวให้ลองดมดูว่ากลิ่นของ
มีแรงดันนิดนึง
น้ำส้มเนี่ยเป็น แบบนี้ เพราะฉะนั้นขั้นแรก เราจะต้มน้ำชานะครับ เรามีน้ำที่เราจะทำเนี่ยนะ มันจะต้องมีเราแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเราเรียก เอฟ หนึ่ง ตัว F นะ เอฟ หนึ่ง คือน้ำหมักแบบนี้เลย ก็คือน้ำหมักเปรี้ยวนะน้ำหมักเปรี้ยวรอบแรก แต่น้ำที่เราจะให้ลูกค้ากินเราจะเรียกว่า เอฟ สอง คือเป็นน้ำที่เราไปปรุงแต่งแล้ว คือไอเนี้ยมันจะมีแต่เปรี้ยวกับกับเมา เอาง่ายๆนะ เปรี้ยวกับเมา เสร็จแล้วเราจะให้เขาดื่มเพื่อความสดชื่นมันก็ต้องมีหวาน เราก็จะเติม น้ำผลไม้ก็ได้ จะเติมตัวผลไม้เลยก็ได้
ส้ม
จะ
ส้ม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 เขียวหวานก็ได้ทั้งลูกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มีคนทำ ใส่สารพัดแล้วแต่จินตนาการเขา หรือปรุงแต่งด้วยพวก เครื่องเทศก็ได้ มันจะออกมาแบบอ่าคอมบูชาออกมาเป็นกลิ่น อ่าอะไร เครื่องแกง เป็น <laughs> กลิ่นพะโล้กลิ่นอบเชยตะไคร้
ตะไคร้ต้มยำอย่างนี้ได้ไหมเครื่องต้มยำ
ตะไคร้ถ้าจะอร่อยนะ
มะมะต
อ่า
นะผูมว่านะ
ม
ได้หมดได้หมดมะตูมได้
ค่ะ
เป็นเครื่อง
หมด
กระเจี๊ยบ
ต้มยำเนี่ย
ใส่ลูกจากได้ไหมอาจารย์เห็นจากต้นจากเยอะ
อ่าเขา
ได้
แล้วเรามันก็จะได้เข้ากับ
ๆอืม
บรรยากาศเราเอ่อคอมบูชา แล้วก็มีลูกจาก
มะม่วงหาวมะนาวโหก็ได้
อ่า แต่ว่าพอ เอฟ สอง เนี่ยคือที่จะให้เขาดื่มอ่ะเราจะเก็บความซ่าไว้ด้วย เราจึงต้องใช้ฝาที่มัน เก็บฟองได้ เพราะถ้าเราเปิดแบบเนี้ย ความซ่ามันจะออกหมด แล้วก็ขังมันไว้ แต่ถ้าเกิดมันมากมันก็จะแรงดันเกินไปเราก็คอยมาเช็คก็ได้ ก็จะแบบแง้มดูให้มันออกนิดหน่อย
คล้ายๆน้ำพันธุ์ป่ะคะ
อ่าอันนั้นที่ใส่โซดาป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า อันเนี้ยมันซ่าเองโดยไม่ต้องใส่โซดา ซ่าจากการที่มันซ่า เพราะนั้นความซ่านี่มาจากธรรมชาติ จากเชื้อที่มันกินน้ำตาลแล้วมันก็จะปล่อยปล่อยก๊าซออกมา อ่ะเราทำน้ำชา
ขั้นตอนการทำก่อน
เราเอาใบชานะครับ ผสมกับใบเหงือกปลาหมอ มีทั้งใบชาและใบเหงือกปลาหมอหอมเลยนะครับ
เหงื่อหมอ
โอ้โห
เพราะว่าเหงือกปลาหมอเราก็หอมอยู่แล้วครับ
ผมลืมคู่มือผมเตรียมมาให้
มีมีผสมใบเตยด้วยค่ะ แล้วก็อะไร
อ๋อครับ
ผสมใบเตยหอมค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วก็จะเอามากรองเอาแต่น้ำ
อืม
สีเขียวเมื่อกี้นู่นนะครับ
ชานี่เราเอายี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชาเขียวชาดำได้หมด
เป็นชาลิปตันที่หาซื้อง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นชาซอง
อ๋อเป็นซองได้ครับได้ครับผมจะถ่ายถ่ายประกอบเอกสารเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำรูปประกอบ ต้องคุยกับเรา
ต่อไปก็เป็นเอา กรองเพื่อให้ได้น้ำชาครับ
อุ้ยชาสีสวยมากอ่ะ
สีสวยเพราะมีเหงือกปลาหมอ
ดีกว่าชาที่เขาขายคนละยี่สิบบาท
อุดรูชาไปอุดรู
อันนี้แปลว่า
มันแคบ
สัมผัสแล้วผิดสูตรนิดนึง น้องน้องอ่ะ
ได้น้อยจัง
ได้ครับ
ได้อะนั่นนั่น
เอื้อนะฮะ
เนี่ยถ้าใส่น้ำตาล
ได้แต่ต้นค่ะ
ผมจะได้ไปใส่
นี่คือใบเหงือกปลาหมอ โอ้มีดอกสวยด้วย
มีดอกด้วยค่ะ มันจะมีสองสีอะค่ะ จะมีสีขาวกับสีม่วง แต่แถวนี้จะมีแต่สีม่วง ไอ้สีขาวค่ะ สีม่วงไม่ค่อยมี
ใช่ไหม คุณก็พูดอีกทีเดี๋ยวผมได้เขียนเพิ่ม
แน่แน่แน่
อันนี้ก็ลดอุณหภูมิของ
แล้วเราไปซื้อเราจะบอก
ชาลง
นะเออคอมบูชาครับ
เมื่อผสมน้ำตาลแล้ว
ถ้ารู้ถ้าช็อปถ้าใน Shopee ก็เขียนคำว่าคอมบูชานี่มีขึ้นเลยฮะเป็นเป็นเป็นชุดเหมือนกันอย่างนี้เลย
แถวบ้านเรานี่คงไม่มีใช่ไหม
ไม่แน่ใจหวังว่าที่นี่มีคนเลี้ยงด้วยหรือเปล่ามันแล้วแต่ที่ครับ
หนูเลี้ยงดีกว่า
ได้ยาหนู
สองหนึ่ง
ครับ
อ่าแล้วก็ใส่ หัวเชื้อ
ปุ๊บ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 ก็จับ
ลงไป
จับไปทีครับรูปหนึ่งสองครับ
แล้วเราก็ปิดฝาด้วยผ้าขาวบาง เพื่อให้มันได้หายใจ แต่ว่าไม่ให้ อะไรต่ออะไรแมลงแมลงเข้าไป
โอ้โหถ้ามีถ้าเป็นผ้าผ้าแดงหน่อยนะ
ขลังเลยใช่ไหม
แล้วก็ลงทะเล
ใช้หม้อดินได้ไหมอาจารย์
แล้วแต่เลยครับ
บางก็ได้
บางก็ได้ครับกันพวกแมลงเข้าครับ แล้วก็ให้แก๊สข้างในมันออกมา เอามันจะเกิดแก๊สตลอดเวลา
เอาเป็นผ้าขาวบาง
อันนึงครับน้ำผลไม้รบกวนช่วยดูว่าไม่ใส่วัตถุกันเสีย เขาจะมีผลต่อการหมักเหมือนกันครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ถ้าเราคั้นสดๆก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับยิ่งดีแล้วคั้นสดๆ
ไม่พอดีอยากจะคั้นสดแหละแต่เมื่อเมื่อวานคือไปที่นู่นมาแล้วก็ไม่มีเวลาไง
ครับผม
ก็เลยต้องจัดเต็มนี้ก่อน
ไม่เป็นไรฮะนี่แนะนำก่อนนะ
อันนี้ได้ยังไง
ได้ครับหรือจะใส่เป็นเครื่องเทศผสมน้ำผลไม้ก็ได้แล้วก็แล้วก็ต้องใส่น้ำ
ผสมแล้วต้องทานพี่พี่จะเอาอย่างเดียวพี่ไม่ผสม
ได้ครับ
อ๋อจะเอาเอาเอารสเดียว
พักรักเดียวใจเดียว
ได้ครับ
ไม่ชอบผสม
ผลของการหมัก
ค่อยๆครับ
กับผลของการปรุง
เอามือจับขวด
ถูกไหมพี่พี่พี่ติ๋วว่าไหมฮะคือถ้าหมักแล้วเนี่ยเอ่อมีรสมีรสเปรี้ยวอ่อนๆมี แอลกอฮอล์นิดๆอ่าอันนี้ได้ได้เรื่องการหมัก
ก็ได้เหมือนกันขึ้นเหมือนกัน
น้ำอันเนี้ยอันนี้หมักกี่วันนะ
ประมาณ
สิบสี่วัน
สิบสี่วันอย่างน้อยอย่างเดียวก็เจ็ดวัน
เราก็ต่อยอดไป